Happy birthday to you. เออว่ะ ชาติ แกก็จริงจังขนาดเขายั่วขนาดนี้ แกยังไม่สนใจเลยอ่ะชาติ แกนี่ปกติว่าชาติ มีสาวยั่ว เฮ้ย มันจะคลอดหรือเปล่า โอ๊ย โอ๊ย เอ้า ตาย อาหารพังแน่ป้า เฮ้ย ป้ารังแกเด็ก คะแนนนี้ เวลานี้ไม่อยากกลับบ้าน บาเบ วานี่บาบาเนโด เดียวเรลอ
เขาจะชน เขาจะเหยียบตีน มานั่ง มานั่ง เขาเหยียบตีนนะ ไปยืนเป็นพระเจ้าแผ่นดินทำไม
นั่ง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 ถ้าหนูอยากนั่งก็นั่งไปเลยนะคะอาเจนผสมใหม่นะลูกผสมใหม่จ้า ผสมเลย
เอาไวแล้วป้า
เอาเลย
ไวแดงอยู่ไหนเนี่ย
นี่แดงแดงบริสุทธิ์เลย
นั่นเลยนั่งนั่งนั่ง
ไม่มีเลือดเจือปน
เอ้ยเอ็งมีสองเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นต้อง
ดีเจ
ต้องทิ่มดิน
โอ้ยนอนได้สามคนน่ะ
สี่คนก็ได้สี่คนก็ได้
มันรับอะไรตรงต้นเลยล่ะ ถ้าใส่น้ำมันได้ จะไปนอนจะไปหมุนเจ้าอย่าว่าดิโตมันเป็นกี่ที ไป ไปหน้ากากนอนเลย
พี่จ๊อบตัวนี้ก็ไม่ใช่ขี้ขี้จริงๆเพราะว่าเอาถุงขี้ในเต็นท์เลย
มีแต่ไม่เอา แต่พี่ เงียนมานานแล้ว ไม่ได้
มันมีสากกระเบือพกอยู่แล้ว
โอ้ย
บ้าบ้าบ้า
ขอให้มีความสุข
อย่าไปแยกไป
เขาคุยกันเรื่องตดนะคะเขาคุยกันเรื่องตด
ไม่เป็นไรครับได้พี่จำให้แล้ว
โอ้ยเต้นแป๊บ
อุ้ยเอาจริง
ไม่ไม่ใช่เรื่อง
แอลกอฮอล์แรง
ขอน้อง ขอเอาพรุ่งนี้
ๆอยากแกสีกันแดดดีได้เนาะว่าสีกันแดด อยากได้เนาะ นี่คือเจ้าภาพนะคะ สวยมากค่ะเจ้าภาพ เจ้าภาพสวยมากนะน้องเจนว่าไงจ๊ะน้องเจน
เสียงไปเสียง มันไม่มีเสียงฉัน
เอาแหละเรานะคะ สาวแหล่เห็นแต่ตูดค่ะสาวแหล่เรา
อยากจะสบาย มีเงินใช้ สบาย เอาไม่ให้ สดเพียวๆจนแก้วบอก
แล้วกันอะไร
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยจะมีรถรับส่งบ้างไหมนั่นอ่ะมีรถรับส่งไหมน่ะ
เนี่ย เตียงข้างนอกยังว่างเลยพี่
นี่คือ โอ้ย เอาก็สิสูบ ขณะนี้เวลา ถาม4 ทุ่มเขาก็ออกเดินทางกลับค่ะ ข้างหลังเป็นจังไดคะ
โอเคค่ะ
โอเค เสียงคืออ้อยนะคะ
เสียงอ้อยแล้ว
จากน้องอ้อยกะ
แบตหมดแล้วมืดยัง
โอ้ จากน้องนัทนะคะเอ้ยจากน้องอะไรนะมาเป็นพี่นัทเนี่ยนะคะ
แบตหมดแล้ว น้องหมี เป็นน้องนัดแทน
เออ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะเปลี่ยนกะ
เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะค่ะเฮ้ยมันก็เหมือดฮะ โอ้ย
ใหม่ใหม่
เพราะมันมาแจกจากบ้าน เดี๋ยวก็เบลอ
ใครอยู่รถทุกคนหน่อย
รถสวนมาค่ะเป็นธรรมดาค่ะเพราะมันแคบ ฮะ
ข้างไหนกินเก้าอะไรอ๋อโอเค
เจ้าสิ ก็จำเลยเดินนั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะหนูก็จะได้ออกสิ่งเซ็นเลยไง
เออแม่
ใช่
ก็อยู่ตรง ข้างบนร้านโออิชิเก่าอ่ะ
อ๋อโอเคแล้วพอดีแล้วหนูก็ออกสิ่งเซ็นพอดี
อ๋อ เจอ ตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะคะตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้ว เราก็ผ่านแคมปิ้งวง เงียบสนิทแคมปิ้งฟัส สถานการณ์เมืองท่า4 ทุ่มมันก็จะเงียบเหงาอย่างนี้นะคะ
มันหันที่เขามาเขาว่าอันนั้นมันออกมาบ่ได้ใช่ปะถ้ามันมาหมองจอดรถแต่ว่าเขามามันไม่มีทางออก
เราต้องเลี้ยวก่อน เราต้องเลี้ยวตรงนี้ จังใส่ไม่โดนเลยเนาะ หรือว่ามีแต่สันมวนคนเดียว <laughs> อันนี้ไม่ทราบด้วยนะคะว่าผู้ใดมวนคนเดียว